ใช่
หน้าใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะยังเด็กกันอยู่เลยอ่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้เป็นตัวแทนสามเสียงมาแสดงความยินดีกับคมชัดลึกนะคะ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเดินทางด้านในเลยจ้า
เชิญเลยค่ะด้านในเลยค่ะ ต่อไปจากละครเรื่องเงาอาถรรพ์นะคะสวัสดีค่ะ
พระนางของเรื่อง
สวัสดีค่ะ
จากช่อง 8
เชิญเลยค่ะพี่เคชอบมีละครแนวแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม ตบจูบอย่าไปโดนตัวเขาค่ะเดี๋ยวเขาคิดมากนะคะฉันต้องการซีนเดี๋ยวฉันต้องการซีนสุดฤทธิ์นะคะแนะนำตัวก่อนเชิญค่ะ
ณฉัตรกับพี่อาร์ตค่ะ
ครับมังกรกับภาวินของช่อง8ครับ
มังกรกับณฉัตรนะคะวันนี้เป็นตัวแทนช่องน้องมาเดินพรมดำคมชัดลึกอวอร์ดด้วยเป็นไงบ้างความรู้สึกของเราสองคน
ก็สำหรับปีนี้มังกรมาเป็นปีที่2แล้วก็ถือว่าก็ยังเด็กเหมือนเดิมก็ปีนี้จะเป็นขอโทษขาวดำนะครับแต่ก็
ค่ะ
มีโอกาสที่จะแจกรางวัลให้กับ อย่างเค้กเงิน ที่หลังที่จะ
ค่ะเดี๋ยวมาลุ้นรางวัลเนาะณฉัตรนะคะ
เจอกันครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีเกียรติเป็นเกียรติที่ได้มางานคมชัดลึกอวอร์ดนะคะก็วันนี้ก็เหมือนเป็นรางวัลให้กับนักแสดงทุกคนที่ได้ทำงานเหนื่อยแล้วก็ทำผลงานดีๆออกมาให้ประชาชนได้รับชมกัน
ฝากเงาอาถรรพ์ไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเชิญเลย
ขอบคุณมากเลยครับ ครับถือว่าเป็นตัวแทนช่อง8นะครับตอนนี้ก็ละครเยอะมากแต่ละเรื่องที่ทำมาก็ไม่ว่าจะเป็น ตบจูบก็มีสามทุ่มก็มี
หยุดหยุดหยุดแม่มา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 
แม่มาอีกแล้ว
แม่แม่ได้ข่าวว่าแม่หน้าล้านห้าใช่ไหมแม่ แม่เถิบมาสิแม่มาเมาสิยังไงน้องฝ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องมาเมาแม่ก่อนเพราะปกติเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับหมอดูต๊อกแตก A4 นะคะด้วยการดูดวงทักทายอะไรแล้วทุกอาทิตย์ก็จะต้องมีคนไปแชร์ไปขโมยเพจดวงของเขามา
ใช่ ใช่ คนบอกว่าการดูของนางเนี่ยแม่นมาก
แม่นเป๊ะเวอร์มากอ่ะพี่ต๊อกแตกค่ะอัปเดตเลยค่ะไม่ใช่ผลงานนะคะใบหน้าเนี่ยค่ะยังไงคะ
ก็เป็นหมอดูหน้าใหม่นะคะฝากตัวฝากตัวด้วยนะคะ
ล้านห้าจริงไหมพี่
ก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นเงินวอนไงเลยเอาตัวเงิน
เฮ้ยถ้าเงินวอนล้านห้าถูกเกินไปแล้วนะ
เงินวอนคือ45ล้านวอน
45 ล้านวอนนะคะใครอยากสวยอย่างนี้ต้องเก็บตังค์กันตั้งแต่วันนี้นะคะ
5 ล้านวอน
ไม่รักไม่มาบอกเลยคมชัดลึกหน้ายังอยู่เลยตอนนี้นะ
รักรักเนี่ยโหเนี่ยใครเห็นว่าพี่ต๊อกแต๊กไม่ยิ้มนี่ไม่ใช่ว่าหยิ่งอะไรนะคะเพิ่ง
ไห
ทำ
มยังไม่ละลาย
อ่ะให้งั้นให้น้องฝ้ายพูดแทนละกันนะคะให้พูดถึงการได้มาร่วมคมชัดลึกอวอร์ดหน่อยค่ะฝ้ายค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วหนูก็ห่างหายหน้าตาจากในวงการไปก็สักพักใหญ่ๆนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มาร่วมเชิญรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทางคมชัดลึกมากๆเลยค่ะ
อ่า
ที่เชิญฝ้ายแล้วก็ทำให้เราสองคนได้มาร่วมเดินพรมวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณทั้งคู่มากกว่านะคะที่แต่งตัวสวยมาให้เกียรติกับเราขอบคุณพี่ต๊อกแต๊กขอบคุณน้องฝ้ายค่ะ
ค่ะ ยินดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะ
เก่งใจพี่ต๊อกแต๊กมากเลยอ่ะขนาดยังไม่หายดีก็มาร่วมงานเรา
มาไม่แต่ ก็สวยเป๊ะแล้วสวยเป๊ะ
ทำวันที่19 แล้วตอนนี้ก็คือยังมีช่วงตรงนี้ที่มันยังไม่ปกตินิดหน่อยแต่อยากเถิมคือยุบหมดเพราะจริงๆทำไปเยอะมาก
อ่า อืม
ดวงตาค่ะใส่คอนแทคเลนส์
แต่เดี๋ยวเจอถ่ายภาพข้างในเลยครับพี่น้องชายครับ
ขนตาไม่ได้ทำ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
รักแม่ รักแม่ต้องเชียร์แม่
ไปมาว่าแบบว่าเงินวอนถูกไม่ได้นะ45
อ่ะใจเย็นๆกัน
ล้านวอน
45 ล้านวอนนะคะ
เออ
ต่อไปนะคะก็เป็น
แฟนคลับเตรียมกรี๊ดได้เลยนะ
<coughs>
<laughs> ซ้อมเสียงนะ
ช่วงนี้นะเขาไปทางลูกทุ่งหมอลำแล้วนะ
ใช่
เขามีแบบว่า
แต่ว่าเขาได้ทุกแนวนะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นลูกทุ่งหมอลำ
คื อเราอะได้คุยกับแซคแล้วแซคน้องแซคชุมแพ
นะฮะ
บอกว่าถ้าเจมส์จิร้องลูกทุ่งดีขนาดนี้อะแซคก็เริ่มกุ้มใจแล้วอะ
แสดงว่าศิลปินคนต่อไปก็คือน้องเจมส์จีนะฮะ
เจมส์จิ เชิญค่ะ เจมส์จินะขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับเจมส์จิหน่อย เมื่อกี้ฉันนั่งรถไฟใต้ดินมาพี่เค้ก
ลงมือทักทายแฟนคลับก่อนไหมฮะ
ไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีญาติพี่น้องทางฝั่งนู้นบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายได้ทุกบ้านได้ทุกบ้านรักกันทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปิ๊กด้วยนะฮะ
เชิญค่ะเจมส์ตรงกลางเลยค่ะ ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้นั่งรถใต้ดินมาเหมือนมากกับเจมส์อะ อยู่ทุกเสาอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้ฮอตขนาดไหนคะงาน
ก็ช่วงนี้ถ่ายละครครับส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะแล้วเรื่องงานที่จะไปเดินสายร้องเพลงอ่ะ
ก็
พร้อม100%หรือยัง
ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจะมี fan meeting ที่สปป.ลาวก็เลยได้มีไป featuring กับพี่แซคอย่างที่ได้เห็นกันออกมาครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้เห็นนะไม่ค่อยเห็นภาพบางทีบางคนเขาไม่ได้ดูทีวีขอสักท่อนได้ไหมล่ะขอสักท่อนหนึ่งซิ
จะดีเลยครับ
ชุมแพซิ
จะดีเลยครับผม
เอาสักท่อนหนึ่งซิแซคชุมแพเพลงคำแพงฉันก็จำสลับตลอดทุกคนเนี่ยค่ะ
อายเลยครับอย่างนี้
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายพี่เปิดมาแล้ว5 4 3 2
ผมมีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้า
อย่าเจมส์จะทำอย่างเจมส์ว่าเดี๋ยวเขาก็รู้หมดอะไรไม่รู้
พอแล้วครับผม
ว่าเป็นงาน
ฉันเขินมากเลยจริงๆ
งานใหม่ที่ยากสำหรับเราไหมฮะ
ก็ คือผมนะครับเป็นคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วแต่ว่ามีพี่ที่ดูแลก็ฟังแล้วผมก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พอได้มามีโอกาสร้องอย่างนี้ก็
ค่ะค่ะ
ยากนิดนึงเรื่องของแบบสำเนียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพลงนี้เขาก็อีสานแบบลึกอีสานลึกแต่ว่าเจมส์โอเคนะแซคยังบอกเลยว่าผ่านเลยจนแซคกลัวเลย
ใช่ใช่ ใช่
ไม่โอเคได้ไงพี่แอบเห็นตะกี้แล้วเส้นเลือดถึงริมฝีปากมากเลย
นะคะ <laughs> เขาร้องเพลงเพราะแล้วเพราะนะคะฝากด้วยวันนี้นะคะเจมส์จิรายุนะคะขอเสียงปรบมือดังให้เจมส์จิหน่อยเชิญด้านในเลยค่ะน้องเจมส์
ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างในก่อน
ดิฉันยังเลื่อนขึ้นหน้าอยู่เขินมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้บอกชี้นิ้วมาหาคุณใช่ไหม
เมื่อกี้นางก็ชี้ ไม่หรอกนางก็แค่อินกับเพลงอะใครยืนนางก็ชี้
ไม่สังเกตเห็นแบบว่าเส้นเลือดมาถึงริมฝีปากล่างจริงนะ
น้องร้องเพลงเพราะ
เอ็นคอ
น้องเขาฝึกเยอะมากๆฝึกเยอะมากๆนะคะลำดับต่อไปนะคะเราได้เจอความเจมส์จิไปแล้ว อันนี้เขาก็เพิ่งมีเพลงใหม่
ความหล่อสูสีกับเจมส์จิ
เขาก็เพิ่งมีการถ่าย MV กันไปนะคะต้อนรับเลยนะคะ25 Hours สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับความหล่อ
พี่จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ไหนเอ่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้
ความหล่อนี่ถือว่าสูสีกันนะ
นี่แหละไม่ใช่เชิญด้านในเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
กระโปรงก็เหยียบได้นะครับไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะอ่ะพี่แอมเป็นไงบ้างวันนี้เรามากันบ่อยแล้วนะวงเราเนาะเหมือนมันเป็นแบบครอบครัวไปแล้วคมชัดลึกอวอร์ดนะคะวันนี้มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์รางวัลไหนยังไงบ้าง
ก็เราเป็นทุกปีนะครับ ก็มาดูรางวัลเกี่ยวกับดนตรีครับว่า ปีนี้จะมีอะไรที่เข้าตากรรมการบ้าง
เป็นรุ่นพี่มาสอนนะคะเอาพูดถึงผลงานล่าสุดเพิ่งถ่ายทำ MV กันไปเลยนะคะฝากหน่อยให้แฟนติดตาม
ก็ฝากเพลงใหม่นะครับเราก็
แต่ไม่ต้องคนเดียว
เดี๋ยวหนูเข้าไปหาเอง
ก็เรามีเพลงใหม่ซิงเกิลล่าสุดของอัลบั้มใหม่นะครับซิงเกิลชื่อว่าฟ้าเป็นใจอยู่ในอัลบั้ม Night in Heaven นะครับเป็นอัลบั้มที่ 4 แล้ว อัลบั้มที่ 4 ก็ฝากด้วยนะครับเพลงฟ้าเป็นใจ อยู่ใน YouTube หรือไม่ก็สามารถฟังในช่องทางต่างๆที่เป็นช่องทางเพลงแล้วก็ข่าวสารของเราก็
ครับ
ติดตามคมชัดลึกด้วยฝากเอชั่นด้วยนะคะพี่คะขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
เชิญเลยค่ะ 25 Hours นะคะต้องบอกว่าอัลบั้มนี้เห็นเขาว่ากลับมาทำแนวที่เขาแบบเคยแจ้งเกิดแนวที่เขาถนัดกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ชื่อซิงเกิลว่าฟ้าเปลี่ยนใจ
อ่ะเรามานะคะมาต่อไป มีศิลปินมาต่อเนื่องเลย ต่อไปเป็นวง Paradise Bangkok นะคะ
และอีกหนึ่งวงนะฮะเม้นคุณป้านะฮะ
และ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวรอกัน
ได้ ค่ะ
อันนี้รอด้านนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอคอนโดคุณลุงนิดนึงใช่ค่ะมาเลยค่ะเล่นได้ด้วยไม่มีใครเองด้วยเองเล่นเองเล่นเองอะไรเองนะคะ จานี่เคยไปเป่าแคนรายการเรามาแล้วนะเราเคยแซวกันว่าเล่นผิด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 เชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตูนโอเคนะ มาเลยค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะมาเลยค่ะพี่พี่ เรียกพี่ให้หมดเลยนะคะเนาะ
แล้ว
ไม่
แล้วผมก่อนเลย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะมาไหนลองแบ่งให้วงหน่อยสิวงนี้เขายังไงกันพี่แกนกลางเลยค่ะ อันนี้เป็นกล้องที่เราไลฟ์สดอยู่นะคะคมชัดลึกนะคะ แฟนๆดูบ้างวันนี้พี่ตูนเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะวันนี้มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์รางวัลอะไรบ้าง
นี้นะครับพวกเรา วงก็เดินมาพร้อมกันนะครับก็จะมีรางวัลเพลงยอดเยี่ยมรางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยมของวง Paradise แล้วก็รางวัล
โอ้โหวันนี้เข้าชิงอย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับเรามองว่าคมชัดลึกอวอร์ดมีความเข้มข้นยังไงพี่
ก็คมชัดลึกก็อยู่คู่วงการดนตรีไทยมานานนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานที่เวลาเราทำงานใหม่ๆเนี่ยก็พยายามพัฒนาตัวเอง ดีขึ้นการได้รางวัลก็เป็นเหมือนกำลังใจที่ทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่อไป
ถามทำอะไรต่อมาคะพี่เบย์ขาสาขาเป็นไงบ้าง
เรื่องการเล่นเชื่อว่า
อ่า
ดีกว่า ยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะครับก็ปีที่แล้วเราก็ได้รับรางวัล
ค่ะ
ก็ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากทุกท่านมากที่ ได้ฟังงานเราแล้วก็เห็นชื่องานเราแล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก
ค่ะนี่นะคะเป็นศิลปินวัยรุ่นทั้งนั้นเลยทั้งสองวงนะคะขอบคุณทั้งสองวงมากๆเลยค่ะ